ครับสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับรายการไก่กุ๊กกุ๊กเผาเรื่องเกม เราอยู่กับเกมแนวใหม่ แนว battle royale ครับ อย่าง Project BloodStrike นะครับ เป็นเกมแนว battle royale ครับ ไปกันเลยครับ ไปไปไป go go นี่ก็คือหน้าเตรียมสนามรบ มา พร้อมแล้ว พี่พร้อมแล้วนะจ๊ะ มาสิ ไปไหนหรอ ไปไหนหรอ เฮ้ย เป็นเกมเล่น100คนนะครับ เหมือน Call of Duty ปัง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  คง เหลือ12วินะครับ 12วิ 9 8 7 6 5 4 3 2 1 ไป ผมโดด ประมาณนี้ จบ โดดแล้วยัง โหดโหดเราเอาเมืองนี้เลย เน้นไว ไป ไกลแล้วไกลแล้วใกล้ถึงจุดหมายแล้ว โอ้ยลงรัวๆเลยสัตว์ โอ้โห ตอนนี้เหลือเครื่องบิน22 15ไปลง วี วีโดดร่มโดดร่ม นั่นไงจุดหมายปลายทางเราอยู่ตรงนั้น ฐานทัพขีปนาวุธขนาดใหญ่ ล่าสุด อีส โอ้เรามีแต่ปืนพกว่ะ หาปืนด่วนเลย ปั๊บปั๊บโอ้โหแม่งเจอแต่ลูกกระสุน อะไรวะเนี่ย โอ้โหลูกกระสุนหมดเลย ปืนที่ไหนวะ ขอสักกระบอกเถอะ ขอสักกระบอกโอ้โหตรงนี้ก็ไม่มีโอ้โห มาผิดที่ผิดทาง ตายอ่ะ โอ้โห แม่งปืนสักกระบอกก็ไม่มีเลย โอ้โหตายละ โอ้ยมีแค่พกวะ ร้านขายปืน ไปเราตายไหมวะไม่น่าตาย <laughs> ไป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  โกโก้ ไหนมีปืนอะไรราคาถูกมั่งนี่ไง อันนี้ก่อนชึบ ไหนซื้ออีกมีอะไรขายมีอะไรขายอีก ตะโขบขอ หมดตัวละไป โกโก้ ไปหาลูกกระสุนกันเลย เก็บยา ไม่ใช่ดีว่า อ๋อลูกกระสุนมันเป็นอย่างนี้ เออเคยผิดอันผิดอันผิดอัน ชึบนี่ มันไปไหนกันหมดวะ เฮ้ย เจอคนเจอคน เฮ้ย มันอยู่แถบนี้อุ้ย นั่นไงนั่นไง โป๊ะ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 โอ้ยโคตรดีเลยสัตว์ โอ้โห reload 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 เร็ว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  ป้อง โอ้ย เรามาได้ก็บุญแล้ว ปึ๊บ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 เก็บปึ๊บ ไปแล้วไปอยู่แล้ว ใครจะอยู่วะ เฮ้ยเจอคนอีกแล้วเจอคน โอ้ยโอ้ยมันยิงอยู่ไหนวะโอ้นั่นไง ไม่ใช่ เฮ้ยเฮ้ยนั่นไงนั่นไง โป้งหนึ่ง เฮ้ย ชิวๆอะครับ ก็นะ ก็ชิวๆอะครับโอ้ยเอ้ย เฮ้ยขอปืนขอลูกกระสุน โอ้ยเจอรถ มาซิ่งรถดีกว่า ไป โอ้ย เฮ้ยเจอคนอีกแล้วเจอคนอีกแล้วเจอคนอีกแล้ว สัญญาณเตือนเจออีกแล้ว มันต้องอยู่ตรงนี้แน่ๆยังไง วิ่งมาแล้ว ปุ้งเรียบร้อย เฮ้ย ชิวๆอ่ะ สบายสบาย อีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ย อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหี้ยเชี่ยเชี่ยอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ อุ้ยหลบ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 มันต้องอยู่ฝั่งนู้นแน่ๆเลย มันอยู่ไหนวะอ๋อนั่นไง โอ้ โอ้โอ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยแม่งมีลูกซองเวรตะไลเอ้ย โอ้ย เราแม่งตายก่อน <laughs> เรียบร้อย เฮ้ย ไม่ต้องห่วงเกมนี้มี เกิดใหม่หรือเปล่าก็ไม่รู้ นี่มาใหม่แล้วมาใหม่แล้ว ลงแม่งที่เดิมเลย ไอ้ โอ้ศพอยู่ตรงนี้เลย ฟึบ ลงไปตายไหมก็ไม่รู้นะอุ้ยเหี้ยตายแน่ๆเลยกู ฟึบ เก็บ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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย มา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  อุ้ยเหี้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย นี่มันโหดจังวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพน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  ไม่มียา ไม่มีอะไรเลย เราโดนแล้วเดียวเราตาย เพิ่งเกิดเอง game over โอ้โหเบลซี่ โอ้ ถ้าใครอยากเล่นเกมนี้ก็ลิงก์ใต้คลิปเลยครับถ้าใครชอบคลิปนี้ขอให้กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผมครับบ๊ายบายจ้าโชคดีครับไปละบ๊ายบาย เกมนี้ก็มีวอร์ด4 4ตรงนี้ คอสโซนแล้วก็ฝึกซ้อมแค่นี้แหละ ไปละ